เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับทุกท่าน คลิปนี้ เอกกี้ซียูก็จะนำทุกท่านมาพบกับ ปราสาท นะครับ ปราสาทหิน สมัยขอมนะครับ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด นะทุกท่านนะครับนะ หรือราวประมาณพศหนึ่งพันหกร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ นะครับอายุการสร้างเนาะนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วก็โอ้อายุนับพันปีนะครับนี่คือ นะครับปราสาทภูเพ็ก อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะทุกท่านนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับนะ ตรงข้างบนเนี่ยจะเป็นเนินเขานะพี่น้อง เนินเขานะครับ อยู่ข้างบนเลย ทางเดินขึ้นนี่สูงชันมากนะครับเหนื่อย โอ้นี่นะฮะ ผมให้ดู นี่คือทางขึ้นนะครับของปราสาท เห็นไหมฮะทุกท่านสูงนะครับเทียบกับ ความสูง เป็นไงฮะ ถ้าตรงนี้เปรียบเทียบกับสวรรค์ ก็จะประมาณสวรรค์ชั้นเจ็ดพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นมานะครับ โอ้นี่คือข้างบน ข้างบนก็จะเป็นลานนะครับ ลานแบบหินทรายวางแบบ เป็นโอ้โห นี่ครับพี่น้อง ข้างบนนี้เป็นลักษณะเหมือนปราสาท นะครับ นี่ผมจะพาเข้ามาดู ข้างในว่ามีอะไร นะครับเหมือนสร้าง สร้างยังไม่เสร็จนะ หรือว่าผุพังไปแล้วไม่แน่ใจ นะครับอันนี้คือ คล้ายๆหินแกะสลักเป็น น่าจะเป็นแท่งศิวลึงนะครับเพราะว่าของสมัยนั้นเขาจะบูชาศิวลึง เนาะนะครับ หักหายไปท่อนหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำ นะเห็นไหมฮะหินนี้ทุกท่านพี่น้อง จะมีรู จะมีรูสำหรับสอดยกนะครับ ในการยกนะครับ เป็นหินทรายแท่งใหญ่เลยพี่น้องแล้วก็ ใส่ลิ่มใส่สลักหรือเปล่าเนาะนะครับในการวาง จุดยึดเนาะ นะ นี่ผมพาเข้ามาดูข้างในพี่น้อง ดูประตู ด้านหน้ายังมีซุ้มประตูอยู่เลยนะครับนะสูงใหญ่มากเลยซุ้มประตูนะครับ สูงราวๆสามเมตรได้นะครับนะซุ้มประตูนี่ นะครับจากสายตาเนาะ นี่ครับข้างใน อือหือ นี่พี่น้อง โอ้ย สาธุ นะครับถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลมากเลยที่ได้นำพา เอฟ ซี นะครับมาพบมาเห็น นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ พระธาตุภูเพ็กนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครอบครัวท่านด้วยนะครับมีความสุขความเจริญนะครับนะ แล้วก็เอกกี้ ซียู แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุจริงๆทุกท่านนะครับเป็นบุญตานะครับโอ้ย ได้มาเห็นมาพบมาพอพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ โอ้เพิ่นก็ทำแบบว่า นี่สลักเรียงหินอย่างดีเลยนะทุกท่าน นะครับ อืม นี่ฮะก็จะมีรูปปั้น พระพุทธรูปสมัยใหม่เนาะผสมปนเปกันไปนะครับ นะแต่ไฮไลท์จุดสำคัญก็คือ ปราสาทหินนี่แหละครับนะเป็นรุ่น เก่าแก่ตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะครับนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามงามงาม ทุกๆครั้งที่ได้มานะครับปราสาทหินโบราณแบบนี้ผมจะจินตนาการเสมอหลับตา แล้วคิดว่าโอ้คนสมัยนั้นนะครับเขาแต่งตัวยังไงเขาทำอะไรเขา ใช้ชีวิตประจำวันแบบไหนเดินไปตรงนั้นยืนตรงนี้คุยกันตรงนู้นตรงนั้นผมจะจินตนาการแบบนั้นแล้วมันจะมีความสุขมากๆพี่น้อง นะเวลาเรามาเที่ยวสถานที่โบราณแบบเนี้ย นะครับลองทำดูนะครับนะ นี่ผมให้ดูภายในแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบนอกนะครับพี่น้อง นะพาไปดูรอบนอก นี่ โอ้โห รอบนอกนี่ก็จะมีเป็นชั้นๆนะครับนี่ คือเขาทำ ทำแบบดีมากเลยพี่น้องนะครับ นึกถึงสมัยโบราณที่เขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ นะ แต่เขาทำได้ขนาดนี้ถือว่าแบบ มีความมุ่งมั่นมานะมากเลยพี่น้องนะครับ ผมทึ่งในความมุ่งมั่นของเขานะครับ นี่ฮะ ก็จะสูงจากพื้นราวๆประมาณสัก หนึ่งเมตรแปดสิบหรือสองเมตรนะครับนะ ส่วนที่ดินทับถมไว้ผมไม่แน่ใจนะครับเท่าที่เรามองเห็นนะครับพื้นฐานตรงนี้รอบๆเนาะ นี่ก็คือบันไดนะครับบันไดทางขึ้น บันไดทางขึ้นก็จะมี สี่ทิศนะครับส่วนด้านหน้าทางขึ้น ทางนู้นนะครับก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับทางบันไดทางขึ้นเลย นะครับและด้านข้างนะนี่คือ ทิศใต้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูทิศตะวันตก เนาะ สวัสดีจ้า นี่ คือทิศตะวันตก ก็จะมีบันไดเหมือนกันนะครับบันไดทางขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ แต่ประตูไม่มีนะครับประตูทางเข้าไม่มีนะครับมีแต่บันไดขึ้นเนาะ นะข้างหลังก็จะเป็นลานกว้างจะมีเศษหินเศษอะไร นะครับคล้ายๆที่เขาทำ จัดเตรียมไว้เนาะกองไว้เต็มเลยพี่น้องนู่นนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ นี่ ฝั่งนี้จะไม่มีประตูเนาะพี่น้องเนาะ จะไม่มีประตูอันนี้คือทิศ ตะวันตกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูทิศเหนือ นะครับ ดูทิศเหนือ นี่พี่น้อง ทิศเหนือก็จะมีบันไดเหมือนกันนะครับแต่ว่า ประตู ทางเข้า เป็นประตูหลอกเนาะไม่มี นะครับไม่มี ประตูเข้า นี่ฮะ ทางขึ้นทิศเหนือ โอ้พี่น้องนกยูง แถวนี้นกยูงเยอะนะครับนี่ สวยเลย นกยูงเดินมาใกล้ๆ พาทุกน้อง ให้ดูนกยูงแบบใกล้ๆพี่น้อง สวยงาม ตามธรรมชาติของเขา สวยๆพี่น้อง อ่ะและนี่คือ นะครับ โอ้ทางนี้เหมือนเขาเจาะ เจาะช่องทะลุเข้าไปข้างใน เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆพี่น้อง โอ้ นู่นนะ เหมือนมีแสงเล็กๆนะครับทะลุเข้าไปภายในห้องเนาะ นะครับแต่ว่าดิน ดินกบหมดแล้วก็เลยไม่เห็นนะครับนี่ เป็นช่อง อ๋อ ไม่รู้ว่าเอาไว้ เป็นช่องทำอะไรเนาะนี่ รอยแกะสลักก็ยังอยู่เนาะพี่น้องนะครับ คงทนถาวรมากเลย นี่นะ ผมพาลงด้านทิศเหนือนะครับบันไดด้านทิศเหนือ นี่ตรงนี้จะมี นะครับแท่นบูชา กราบไหว้เนาะพี่น้อง นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี นมัสการเนาะ นะครับคำนมัสการพระธาตุภูเพ็ก ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธนิสิทนะ ปัปพะ ตักเคมหากัสสเป อะนะอาเน ตัตถาปิตัง ศิระสานามามิ พุทธนิสิทนะ ปัปพะ ตักเคมหากัสสเป นะอาเน ตัตถาปิตัง ศิระสานามามิ พุทธ นิสิทะนะ ปัปพะ ตักเค มหากัสสเป นะอาเนตัตถาปิตังศิระสานามามิ นะทุกท่านโอ้อธิษฐานเอาเด้อ นะครับผมพา ท่านกราบไหว้นมัสการแล้วเนาะนะครับนะ ความสวยงาม นี่คือปราสาทขอมนะครับสมัย นะพุทธศักราช นี่ครับผม ปราสาทภูเพ็กสร้างด้วยศิลาแลงมีฐานสี่ สี่เหลี่ยมสองชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งสูง หนึ่งจุดห้าแปด เมตรชั้นที่สองสูง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เมตร ตัวปราสาทสูง เจ็ดจุดหกเจ็ด เมตรนะครับ สร้างไม่แล้วเสร็จ ไม่มีหลังคาและยอดปราสาท เพียงแต่ทำคือตั้งไว้ ตามตำนานอุรังคธาตุปราสาทหลังนี้ สร้างแข่งขันกันระหว่างกลุ่มผู้ชายและกลุ่มผู้หญิง เพื่อรอบรรจุพระอุรังคธาตุ ของพระพุทธเจ้า แต่กลุ่ม ผู้ชายผู้สร้างปราสาทพระธาตุภูเพ็ก ได้ยุติการสร้างเมื่อเห็นดาวเพ็กบนท้องฟ้าซึ่งเป็นกลลวงของ กลุ่มผู้หญิงผู้สร้างพระธาตุนารายณ์เจงเวง โอ้พระธาตุนารายณ์เจงเวง ในตัวเมืองจังหวัดสกลนครเราพี่น้องอ้าวปราสาทหลังนี้จึงได้ชื่อว่าปราสาทพระธาตุภูเพ็กนะครับ ตามชื่อดาวเพ็ก กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานแห่งนี้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดพี่น้อง โอ้นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับตามตำนานเนาะ ของพระธาตุภูเพ็กพี่น้องอ๋อก็คือ นะครับ นี่คือกลุ่มผู้ชายสร้างพระธาตุภูเพ็กกลุ่มผู้หญิงจะสร้างพระธาตุนารายณ์เจงเวงแล้วตามตำนานเนี่ยจะเห็นกลุ่มผู้หญิงจะลวงว่า แข่งกันถึงดาวเพ็กแล้วก็ให้หยุดสร้างเนาะกลุ่มหญิงที่สร้างพระธาตุนารายณ์เจงเวงลวง ทางกลุ่มผู้ชายนี้ก็เลยคิดว่า อ่า จะยังไงไม่รู้ก็เลยไม่ได้สร้างต่อเนาะนะ โอ้แล้วก็เลยสร้างไม่เสร็จพี่น้องนะ ส่วนพระธาตุนารายณ์เจงเวงก็สร้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอกกี้ซียูจะพาไปพระธาตุนารายณ์เจงเวงอีกพี่น้อง โอ้ย นะครับสุดยอดนะครับนี่คือตำนานคร่าวๆเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะได้พาทุกท่านมารับชมนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับถึงทุกทุกท่านนะครับนะขอบคุณมากๆที่รับชมด้วยครับสวัสดีครับผม